สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เวลา 9:41 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่การฝึกสนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบก ศูนย์การทหารราบอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 รุ่นที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2565 ในการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจม เพื่อปรับพื้นฐานทางทหารให้นักเรียนนายร้อยมีความรู้ความสามารถทางด้านการทหาร และเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำความแข็งแกร่ง ตลอดจนให้มีความคุ้นเคยกับภูมิประเทศ สามารถอดทนต่อความยากลำบากให้สมกับที่จะเป็นผู้นำหน่วยทหารในอนาคต โดยมีหน่วยและเหล่าสายวิทยาการเป็นผู้ทำการฝึกในภูมิประเทศที่เหมาะสม แบ่งเป็น 3 ภาคการฝึก คือภาคที่ตั้งและป่าที่ราบจำนวน 24 วัน ทำการฝึกปฏิบัติกิจเฉพาะบุคคลและหน่วย ทำการฝึกในวิชาอาวุธ วิชาฝ่ายอำนวยการ วิชาหน่วยทหารขนาดเล็ก เพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กระดับหมู่ได้ ภาคป่าภูเขาจำนวน 23 วัน ทำการฝึกปฏิบัติกิจเฉพาะเป็นบุคคล และเป็นหน่วยในวิชาสื่อสาร วิชาการปฐมพยาบาลในสนาม การฝึกตามสถานการณ์ระดับหมวดปืนเล็กในรูปแบบปัญหาสถานการณ์ต่อเนื่อง เพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กในระดับหมวดได้ ภาคป่าที่ลุ่มทะเลและการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างจำนวน 21 วันทำการฝึกเรื่องการดำรงชีพในทะเล การใช้เรือยาง การสละเรือใหญ่ การฝึกปัญหาตามสถานการณ์ต่อเนื่องในพื้นที่ชายฝั่งทะเล การฝึกจะเป็นการปฏิบัติประกอบปัญหาการฝึกต่อเนื่อง การปฏิบัติร่วมกับอากาศยาน ใช้การเคลื่อนย้ายทางอากาศ การยุดส่งทางอากาศ การแทรกซึมจากทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เพื่อให้ทำหน้าที่ผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กระดับหมวด ในสภาพภูมิประเทศที่เป็นสิ่งปลูกสร้างได้ ในวันนี้เป็นการฝึกในเรื่องหน่วยทหารขนาดเล็กปฏิบัติการทางยุทธวิธี โดยปฏิบัติร่วมกับอากาศยาน มีสาธิตการไต่ลงทางดิ่งจากเฮลิคอปเตอร์ การโจมตีโดยฉับพลัน และการส่งกลับสายแพทย์ทางอากาศ นอกจากการฝึกทางยุทธวิธีแล้ว นักเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจม จะต้องทำการทดสอบร่างกาย และทดสอบกิจเฉพาะในระหว่างการฝึกที่สำคัญ อาทิ การเดินเร็วประกอบเครื่องสนาม ระยะทาง 6 ไมล์ 12 ไมล์ และ 17 ไมล์ การว่ายน้ำชุดจู่โจมระยะทาง 100 เมตร การทดสอบสนามชุดปฏิบัติการรบ และการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ทั้งนี้การปฏิบัติการของหน่วยทหารขนาดเล็ก ปฏิบัติการเป็นอิสระ เป็นกำลังที่จัดจากหน่วยเฉพาะกิจพันจู่โจม มาจากเหล่าทหารราบ ซึ่งเป็นกำลังรบหลักที่รุกเคลื่อนที่เข้าหาข้าศึกด้วยการเดินเท้าและทำการยิงด้วยอาวุธประจำกาย จนถึงการต่อสู้ในระยะประชิด เข้าทำลายข้าศึกและแย่งยึดภูมิประเทศ เพื่อนำชัยชนะมาสู่สมรภูมิในขั้นสุดท้าย ได้รับสมญานามว่าทหารราบราชินีแห่งการรบ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจเยี่ยมการฝึกภาคสนาม เป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจ ให้นักเรียนนายร้อยเกิดความมุ่งมั่นตั้งใจ ฝึกปฏิบัติ และศึกษาวิชาทหารให้ดี เมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นกำลังสำคัญช่วยปกป้องประเทศชาติให้สถาพรสืบไป เวลา 12:51 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในพิธีสมโภชและยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถ ซึ่งทางวัดได้จัดสร้างฉัตร 5 ชั้นขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรแล้วทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระสงฆ์ ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์สมโภช เสร็จแล้วทรงพระดำเนินจากศาลาเฉลิมพระเกียรติไปยังอุโบสถ ทรงถือสายสูตรยกฉัตรขึ้นเหนือพระประธานประจำอุโบสถ ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระประธานประจำอุโบสถ วัดหนองตาแต้มเป็นวัดราชเดิมเป็นสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2497 ต่อมาถูกปล่อยร้าง ชาวบ้านจึงนิมนต์พระสงฆ์จากวัดนาห้วยมาจำพรรษา และมีการก่อสร้างศาลาการประเรียนและอุโบสถขึ้น ได้รับการยกฐานะเป็นวัดเมื่อปี 2511 ใช้ชื่อว่าวัดเฉลิมประดิษฐาราม และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดหนองตาแต้ม เพื่อให้สอดคล้องกับหมู่ชื่อหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งวัด ได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อปี 2513 มีการก่อสร้างเสนาสนะ กุฏิและพัฒนาวัดเรื่อยมา เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์และเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชน ปัจจุบันมีพระครูวิริยาธิการี หรือหลวงพ่อเปียกเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม 17 รูป โอกาสนี้ทรงพระสุหร่าย ทรงโปรยดอกมะลิที่พระพุทธรูปจำลอง และเหรียญที่ระลึกหลวงพ่อนัด พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติพระครูประภาสสุตกิจ หรือหลวงพ่อนัด อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองตาแต้ม พระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และใกล้เคียง จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาเฉลิมพระเกียรติ พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธา 8 คน ที่เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล และผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินบำรุงวัด